เย้โฮ welcome to สี่ Gaming นะครับ วันนี้ มาลุย rank กันที่เวียดนามนะฮะ เห็นเขามาบุกไทย เราก็จัดไป เจอกันชาวเวียดนามฮะ นี่โอ้โหดร้าย โหดเหลือเกินนะ ก็นี่แหละครับผมมาลุยกันกับทาร่าป่าแล้วกันนะฮะ เนื่องจากไม่มีตัวป่าเลยนะครับผมก็โอเค ทาร่าป่าแล้วกันนะฮะแป๊บนึงนะ พี่กลัวเสียงดังไป ขอลดเสียงหน่อย ลดไงวะ เอส เอฟ เอ็กซ์ โอเค ลดเสียงละ อ่า ประมาณนี้น่าจะดี แป๊บนึง มาแจมคลิปกลางก่อน มัวลดเสียง มันเสียเวลาไปแล้วแหละ ไปละ ไปละ ส่องดิ อันนะ อยู่เลสไว้ อยู่เลสไว้ ไปป่วน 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 ตรงนี้บอกเลยครับ ถ้าพลาดก็คือจบเลยนะฮะ เอ้ย ตัวมันหายไปไหนวะ ใครเป็นคนเอาเลสวะเมื่อกี้ แต่น่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่ มี skill ละ มี skill หนีละ ไม่ใช่อะไร ปรับ ปรับ เรียบร้อย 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 ขโมยป่าแม่งให้หมด นาคอสมาครับ นาคอสมาครับ ซานิสมึงไม่ทำกระบวนการของมึงสักทีเลยอ่ะ โอ้โห เออ งั้นดิ นั่นแหละ นั่นแหละ มึง <laughs> นั่นแหละ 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 สะใจครับ บับบับบับ เรียบร้อย ยังไม่กลับบ้านฮะ อยู่เรียนต่ออีกหน่อย ยังเลนมันมาได้ก็นาคอสจะไม่สี่แล้วตอนนี้ อัพฮิวรัวๆ ไปละ ไปละ มันมี skill หนีอยู่ฮะ เรียบร้อยครับ ulti มาแล้วฮะ จัดต่อย มา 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 กูกด ulti อยู่ กูกด ulti อยู่ไอสัตว์ แน่ แน่ เรียบร้อย สองศพชิวๆ อ่ะ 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 คือว่านะฮะ ผมทาร่าเนาะ ถ้าเกิดเราเอามังกรได้คือเราจะเลเวล เลเวลสี่ก่อนนะฮะ ก็นั่นแหละฮะ เสร็จกูเลย เสร็จกูเลย ตรงนี้อยากไปแย่งบูมันนะ แต่แบบอันตรายไปหน่อย ไม่เอาดีกว่า เอาแค่มังกรน้อยพอฮะ มันน่าจะเอาบูอยู่ ปล่อยปล่อยปล่อย มา อันนะ เปิด ulti วิ่งไล่เลยครับ เลือดเหลือน้อยแล้ว บับ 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 เรียบร้อย double kill ไป ขอโทษที่มาช้าเว้ย พลาดเลย พลาดเลย เพื่อนบอก เออไม่เป็นไรให้อภัยแล้วกันเห็นโหดอะไรอย่างงี้ ต้องงั้นดิ ต้องเดี๋ยวแย่ง แย่ง แย่งตะกูเฮ่เลย เฮ่เลย Sorry I'm from Thailand เนี่ยเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกแหม โฆษณาต่อลักซี่เกมมิ่งนะอย่างงี้ ไปขวาต่อ บับ บับกลางโดนแล้วแหละ กลางกูไม่น่ารอดฮะ ไม่มีท่าหนี รอดได้ก็เก่งลูก อ๋อมีซานิสคุมอยู่นะ สบายแบบนี้ ตีตี เกมนี้เจอแวน เซิร์ฟเวียดนามนี่เจอแวนตลอดเลยฮะ ตีไปเลยครับผม โอเค ค่อยออกมา เพราะว่า creep มันยังไม่โดนตีอ่ะ แล้วเราตีมันมันก็ไม่เป็นไรด้วย ฉะนั้นก็ตีไปเลย ลดเลือดป้อมให้มากที่สุดประมาณนั้นเองครับผม โอเคครับ ทีนี้ก็วิ่งไปเอามังกรต่อ เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆฮะ ป่าเราจะไม่ค่อยได้เอานะครับผม ถ้าเกิดเล่นทาร่ากึ่งป่านะฮะ บับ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  ตี ตี ฮะนะ แวนกูโดนละ แวนกูโดนละ รอดปะวะ ไม่รอดวะ บับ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  มาดิ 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 slow แล้วฮะ เรียบร้อยครับ เมื่อกี้มันยังไม่ถึงระยะผมเลยไม่ได้ใช้ slow นะฮะ อ้าว อาคอสอยากลองครับ ulti ละ ulti ละ slow ละ slow ละ นั่นแหละครับ แถวบ้านเรียกว่าพาเพื่อนมาตายนะฮะผม เข้าไง เข้าแล้วก็ทิ้งเพื่อนไง ใครๆก็เคยทำ พี่นี่ทำทั้งบ่อยฮะ ครับ เย็ด หืม เกือบแล้วไหมล่ะ เมื่อกี้มัวแต่แบบเอออยู่ กำลังพูดเรื่องนั้นไง ชิบหาย ดีนะ ผมซานิสเราไม่ตายนะฮะ เอ็กโซเดียนี่บอกเลยไม่ธรรมดาแน่น้อง ใช้ได้เลยนะฮะ <laughs> เอี้ย กูชมไม่ทันขาดคำเลยแค่ตายแบบนี้ ไม่นะ ไม่นะ คุณไม่ควรตายแบบนี้สิครับ คุณเอ็กโซเดียครับ บินไปแล้ว ขอบคุณแล้วกัน อย่างน้อยก็มาช่วยตีให้มันไวขึ้นนะเออ stack ขวาไม่ค่อยได้เก็บก็แวะเก็บบ้างเล็กน้อยนะครับผม จะได้ไวๆนะ เรียบร้อยฮะ ไปบนต่อ ฮะนะ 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 รู้อยู่ทาร่ามันเทพขนาดไหนอะ นะ นะ เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยฮะ แป๊บนึงครับ เตรียมหนีก่อน ช่วยได้มากสุดที่ทำได้นะฮะ เรียบร้อยฮะ สวยครับ ปั่นต่อ เรียบร้อยฮะ หมดทีมครับ ใจะเย็น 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 โอเคครับ ทำหน้าที่ต่อครับ มาเอามังกรล่างต่อ ชิวๆครับผม เคดิตดอแฮง แปลว่าอย่าง ยอมแพ้ปะอ่ะอย่างวะ ป้อมแตก โอ้ บินแล้วผม เป็นเกมที่แบบขาดอะคือแบบ รู้ รู้เลยไงว่าแบบ เอ้ย คนไทยแม่งไม่ธรรมดามาให้ เสียดายผมไม่ได้ทันโปรโมท channel เลยสักชนะสละ เล่นโหดไปหน่อยอะฝั่งนู้นก็เออเข้าใจไว้แบบ โหดจริงว่ะ นะ โกสองแล้ว มาดูกันนะครับผมว่าเรามาถล่มเวียดนามเราจะเป็นยังไงนะฮะ จะไปได้ถึงระดับไหนนะฮะผมก็วัดวัดกันดูเลยละกันนะจ๊ะ โอเคครับ เจอกันในคลิปถัดไปครับ บ๊ายบายจ้ะรักนะทุกคน